ศิลห้าทั้งเรียกว่าสิกขาบทหประการนี้แลเป็นกองบุญใหญ่กองกุศลใหญ่ไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายและจะไม่กระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญเทิดทูนเป็นเครื่องรองรับมนุษย์เรียกว่ามนุษยธรรมถ้ามนุษย์ขาดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งไปความเป็นมนุษย์ก็าขาดไป20เซ ขาดไปสองข้อก็หมดความเป็นมนุษย์40%แปลว่าบทเต็มบาทปันไดละแล้วัดถ้าขาดไปหมดห้าก็เป็นอะมนุษย์ทันทีข่าพ่อข่าแม่ข่าใครก็ได้ท่านจึงซอนเรื่องศินปิดประตูอาบายไว้ปิดประตูนรกไว้และทีนี้ท่านก็พลังงานถึงคุณของทานของศิน อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเป็นผู้ปราศจากภัยเวรไปสู่ที่สาภาคใดๆสังคมใดไม่ขั้นคลามแกล้วกล้าในที่ทั้งพวงเพราะตนเองไม่ได้ทำชั่วทั้งต่อนหน้าและรับหลังเบียดเบียนผู้ใดชื่อเสียงอันงดงามฟุ้งขจนร์ขาจายไปเป็นที่รักของหมู่มนุษย์และถวยเทพ